จะรู้ได้ไงคะว่าเรามีฟันคุดหรือเปล่า
Hey, come up and see me.
สวัสดีค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ นั่นสินะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีฟันคุดอยู่หรือเปล่าฟันคุดเราสามารถตรวจดูคร่าวๆจากในช่องปากด้วยตัวเองว่ามีฟันกรามล่างซี่ที่สามอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าดูแล้วไม่มีฟันกรามล่างซี่ที่สามก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีฟันคุดนะคะ อ่า ดูฟันคุดนะคะ นับฟันกรามซี่ที่หนึ่ง อ้าปากค่ะ อันนี้ฟันกรามซี่ที่สองนะ อันนี้คือฟันกรามซี่ที่สาม อ้าปากกว้างๆนะคะ เออ จะเห็นว่าฟันกรามซี่ที่สามขึ้นมาไม่ได้ คือขึ้นมาได้แต่ขึ้นมาไม่เต็ม อ้าปากกว้างค่ะ เหงือกมันบางเนาะ เนื่องจากไม่มีพื้นที่ขึ้นนะคะ อ่า นับหนึ่ง ฟันกรามใหญ่ซี่ที่หนึ่ง ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สอง และฟันกรามใหญ่ซี่ที่สามเห็นเนาะ นี่อันที่สาม ส่วนฟันข้างบน เงยหน้าหน่อยนะคะ ฟันกรามใหญ่ซี่ที่หนึ่ง ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สอง ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สาม แปลว่าข้างบนเนี้ยสามารถขึ้นได้ มีพื้นที่ขึ้น แต่ว่าเป็นฟันคู่สบกับฟันคุดข้างล่างนี้นะคะ เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเอาออกนะ ฟันคุดซี่นี้นะคะ แล้วก็ฟันคู่สบฟันคุดอันนี้ควรเอาออกนะคะ เพราะเก็บไว้ไม่มีประโยชน์นะคะ เป็นคู่สบกับฟันคุด แล้วก็ทำความสะอาดยากนะ ด้านขวามือนะคะ อ่า ฟันกรามซี่ที่หนึ่ง ฟันกรามใหญ่ซี่ที่หนึ่ง ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สองนะ ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สามไม่ขึ้นนะ แต่บางทีไม่ขึ้นก็ไม่ใช่ว่าไม่มีฟันคุดนะคะ เพราะดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้ว ด้านขวามีฟันคุดนะคะ
ค่ะ
อืม เห็นเนาะด้านขวามีฟันคุด ด้านซ้ายก็มีนะ แต่ด้านซ้ายขึ้นแล้ว ส่วนด้านขวายังอยู่ข้างล่างเนาะอยู่ในเหงือกเนาะอยู่ข้างล่าง ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สอง ฟันกรามซี่ที่สาม
เพื่อให้แน่ใจเราต้องถ่ายภาพเอ็กซเรย์ออกมาดู เราก็จะรู้ว่ามีฟันคุด ฟันฝัง หรือพยาธิสภาพอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้าง วันนี้หมอมาแนะนำการดูฟันคุดคร่าวๆในฟิล์มเอ็กซเรย์ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
อ่ามาดูฟิล์มนี้นะคะ ฟิล์มนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็นฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามไม่มี ก็คือไม่มีฟันคุดนะคะ อันนี้ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามไม่มีนะคะ อันนี้เป็นฟันรักษารากนะคะ ส่วนอันนี้ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามตรงนี้เป็นฟันกรามซี่ที่สามที่สามารถขึ้นมาได้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะหนึ่ง สอง สามก็เป็นฟันกรามซี่ที่สามที่สามารถขึ้นมาได้นะคะ ฟิล์มนี้จะเห็นฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามนะคะซึ่งเป็นหน่อฟันอยู่ยังสร้างรากยังไม่เสร็จนะคะส่วนด้านนี้ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามนะคะซึ่งก็ยังสร้างรากยังไม่เสร็จเลยนะคะ ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามที่อยู่ในกระดูกนะคะด้านนี้ก็เหมือนกันฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองแล้วก็ฟันกรามซี่ที่สามค่ะ ฟิล์มนี้จะเห็นฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองแล้วก็ฟันกรามซี่ที่สามซึ่งนอนมาเลยนะคะอันนี้ไม่สามารถขึ้นเองได้เขาเรียกฟันคุดนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองแล้วก็ฟันกรามซี่ที่สามนะคะ นอนมาเหมือนกันก็ไม่สามารถขึ้นเองได้ต้องผ่าออกนะคะส่วนด้านบนฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองแล้วก็ฟันกรามซี่ที่สาม ซึ่ง ขึ้นมาในแนวนี้ก็ไม่สามารถขึ้นเองได้นะคะเพราะว่าแนวการขึ้นมันอยู่ด้านนี้นะคะจะติดฟันซี่ข้างๆนะคะส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สาม แนวการขึ้นก็มาทางด้านนี้นะคะไม่สามารถขึ้นได้เพราะว่าติดฟันซี่ข้างๆนะคะ อ่ามาดูฟิล์มนี้นะคะฟิล์มนี้ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามตรงนี้เป็นฟันคุดนะคะ เนื่องจากมุมมันเอียงไม่สามารถขึ้นมาได้และติดฟัน ติดด้านตรงนี้ด้วยนะคะก็เลยขึ้นมาไม่ได้นะคะ ส่วนด้านนี้ฟันกรามซี่ที่หนึ่งฟันกรามซี่ที่สองฟันกรามซี่ที่สามนะคะกำลังเบียดขึ้นอยู่นะคะ ส่วนข้างบนไม่มีฟันคุดนะคะแต่จะเห็นว่าจะมีฟันฝังอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นฟันเคี้ยวนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นฟันเคี้ยวน้ำนมนะคะ
ภาพเอ็กซเรย์มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วและมีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะส่วนคนที่อยากรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟันสวยให้กดสมัครสมาชิกที่มุมด้านล่างขวาเลยค่ะ ค่ะและถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะก็ช่วยกันกดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆและเป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้หมอต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ